สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาเอาหญ้ามาเอาหญ้ามื้อนี้มาเอาหญ้าร่องกระเทียม หญ้าเหี่ยวหมูครับ เกิดหลายคักหลายเนี่ย ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ ประมาณนี้นะครับผ่านมาทำงาน ก็5 คน 6 คน นี่ครับ บรรยากาศ ก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหละครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ มันก็บ่ได้หนักได้หยังเท่าใดหรอกครับ อาหนุ่ม ผู้ซื้อวะ นี่นะครับหญ้าเหี่ยวหมู ก็ประมาณนี้ ทุกมื้อทุกมื้อ นี่ครับ เถ้าแก่เพิ่นก็ว่าจิ้มหัวมันขึ้นนั่นล่ะ กระเทียมก็กำลังเกิดครับผม นี่ครับกระเทียม หน่อกระเทียม หญ้าเหี่ยวหมูพวกนี้นะครับขึ้น หางอันก็ได้หัวหางอันก็บ่ได้หัวครับ เขียวอยู่ข้างหน้าแต่ว่าก็ใกล้สิฮอดกันแล้วล่ะ เลิก5 โมง มื้อนี้ก็สิได้อยู่ คนละ1,200 1,300นี่แหละครับ โรงงาน6 โมงเช้าพัก10 โมง ฮอดบ่ายโมงก็มาโรงงานอีก ฮอด5 โมงแลงก็เลิก บรรยากาศรอบๆข้างหน้าก็เป็นสวนผักสลัด นะครับ ฝากไว้เท่านี้แหละครับอัปเดตผลงานมื้อนี้